อ่ะเด็กๆ สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิปแรกเลยเนาะสำหรับ รายวิชา Essential Calculus ที่ลงเนื้อหา แล้วลงเนื้อหารายวิชาแล้ว ก็จะลงเป็นตอนๆแล้วกัน จะลงเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องไป แล้วก็ไม่มีอาจจะไม่มีได้มีเวลากำหนดเนาะว่าลงตอนไหนอะไรยังไง แต่ถ้าคลิปไหนมีการบ้าน อาจจะเว้นระยะเวลาให้ส่งการบ้านอีกประมาณวันถึงสองวัน เพื่อให้เราได้ทำได้ดูคลิปแล้วก็ทำการบ้านเนาะแล้วก็จะเปิดโพสต์ให้ส่ง แต่คลิปนี้ยังไม่มีการบ้านนะ โอเค ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราตัดต่อไม่เป็น เพราะฉะนั้น อัดคลิปก็คือ ยาวไปเลยอาอาจจะมีผิดพลาดบ้าง ดังนั้น ถ้ามีผิดพลาดตรงไหนนักศึกษาช่วยกันแจ้งได้นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube ก่อนนะ ช่วยกันหาเงินหน่อย ไม่รู้จะได้เงินหรือเปล่า มีคนดูเยอะๆเนาะ โอเค อ่าวันนี้เรื่องแรก ที่บทแรกที่เราจะเรียนก็คืออะไร ลิมิตและความต่อเนื่อง ลิมิตและความต่อเนื่องคือบทแรกซึ่งมันอยู่ในแคลคูลัสหนึ่งแต่ก่อนจะไปถึงคำว่าความต่อเนื่องเนี่ย เราต้องรู้จักลิมิตก่อน ลิมิต มันมักมันไม่ใช่มักหรอก มันจะตามด้วยคำนี้เสมอคือคำว่าของฟังก์ชัน ลิมิตของฟังก์ชัน คืออะไร มีฟังก์ชันขึ้นมาฟังก์ชันหนึ่งมาหาลิมิตของมัน ก่อนอื่นเอาสัญลักษณ์ก่อนแล้วกันเนาะสัญลักษณ์ก็คือตัวนี้ นี่ lim เดี๋ยวใช้เลเซอร์ด้วยช่วยได้ถ้าอยู่ไกลมือเนาะ lim ตัวนี้มาจาก limit คือ limit limit แล้วของฟังก์ชันอะไรของฟังก์ชัน f โดยที่ฟังก์ชัน f เนี่ยต้องส่งอะไรต้อง map ตัวแปรอะไรบางอย่างไป ซึ่งตรงนี้เขาให้ตัวแปร x ออกมา เขาความหมายก็คือลิมิตของฟังก์ชัน f ที่ส่งตัวแปร x ออกไป โดยที่ x ของเขาเนี่ย ชี้ไปที่ a ไอสัญลักษณ์เนี้ยความหมายคืออะไรทั้งหมดเนี่ยความหมายคืออะไร ความหมายก็คือ ถ้าหากว่าค่าของ x ตัวแปร x ของเราเนี่ยมันกำลังเข้าใกล้ไปที่ a คำถามถามว่า fx มันจะเข้าใกล้ ไปที่อะไร เดี๋ยวเห็นตัวอย่างจะชัดขึ้น ให้คิดง่ายๆ คิดก่อนว่าเมื่อ x เข้าใกล้ไปที่ a แล้ว fx จะเข้าใกล้ไปสู่อะไร นี่คือความหมายของลิมิต ของฟังก์ชัน f เมื่อ x เข้าใกล้ที่ a แต่เรามีนิยามก่อนเลย เขียนเห็นตรงนี้เห็นชัดเลย คือนิยามคำว่าอะไร ลิมิตตัวนี้หาค่าได้ มีนิยามบอกไว้ว่าลิมิตจะหาค่าได้ ถ้าหากว่ามันต้องสอดคล้องฝั่งขวา ต้องสอดคล้องตัวนี้ มันสัญลักษณ์มันต่างกันไหมพวกเราดู ตัวนี้เห็นนะ ตัวที่หนึ่งอ่ะตรงตัวที่หนึ่งตัวทางนู้นตัวทางนู้นแล้วกันเนาะ ตัวที่หนึ่งนะ แล้วก็ตัวที่สอง ตัวที่สาม เอ๊ะมันดูสัญลักษณ์ค่อนข้างคล้ายกันมากเลย แต่มันมีจุดต่างอยู่นะอ่ะถ้าพวกเราดู นี่ จุดต่างอยู่นี่ ลบ บวก ตรงนี้มีไหม ไม่มี ความหมายคืออะไรในสามตัวนี้ เอาตัวนี้อธิบายไปแล้ว เมื่อ x มันเข้าใกล้ a f x จะเข้าใกล้อะไร อย่าเพิ่งไปสนใจคำว่าหาค่าได้นะ เอาสัญลักษณ์ตัวนี้ก่อน แต่คำว่า x เข้าใกล้ a ให้เรานึกถึงเส้นจำนวนเส้นหนึ่งปื๊ด เรามี a อยู่ตรงนี้ อ่ะสมมตินี่เลย รูปตรงนี้เนาะ มันชี้ยากจังวะ โอเค a อยู่ตรงนี้ถูกไหม การที่ตัวแปร x มันกำลังวิ่งเข้าหา a มันก็วิ่งยังไง วิ่งมาสมมุติวิ่งมาจากทางนี้ ปึ้ง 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 ก็วิ่งเข้าใกล้ a เหมือนกัน แต่ถ้าอีก x หนึ่งมันบอกว่า ก็จะวิ่งแบบเนี้ย ปึ้ง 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 ก็เข้าใกล้ a เหมือนกัน แต่ไม่ถึง a นะ สองคนวิ่งเข้าใกล้ a เอาหมายถึงว่าสอง ไอ x มันสามารถวิ่งเข้าใกล้ a ได้สองทาง เราก็เลยกำหนดว่าถ้ามันวิ่งเข้าใกล้จากทางเนี้ย ให้มันเขียนเป็น x เข้าใกล้ a ทางขวาหรือทางบวก แต่ถ้ามันวิ่งเข้าใกล้จากทางนู้น ก็ให้เขียนว่า x เข้าใกล้ a ทางซ้ายหรือทางลบ โอเคนะ เขาก็เลยมีนิยามขึ้นมานิยามหนึ่ง นิยามนี้บอกว่า ลิมิตของไอตัวที่เราพูดเมื่อกี้ มันจะหาค่าได้ ก็ต่อเมื่อลิมิตทางซ้ายกับลิมิตทางขวาต้องเท่ากัน ไอ้คำว่าลิมิตทางซ้ายลิมิตทางขวาต้องเท่ากัน หมายถึงอะไร ก็หมายถึงว่าเอาตัวตัวแรกก่อน ถ้าหากว่า x ของพวกแกเนี่ยมันเข้าใกล้ a ทางซ้าย ไปทางซ้ายเลย มันเข้าใกล้ a ทางซ้าย เป็นยังไง ค่า f x มันจะเข้าใกล้อะไร เราเก็บไว้ก่อน แล้วเราไปหาว่าถ้า x เข้าใกล้ a ทางขวา f x จะเข้าใกล้อะไร เราเก็บไว้ เอามาเช็คว่าสองตัวนี้เท่ากันไหม ถ้าหากว่าเท่ากัน เราจะตอบเลยว่าลิมิตของ f x เมื่อ x เข้าสู่ a เนี่ย เท่ากับค่านั้น แต่ถ้าอีสองค่านี้มันไม่เท่ากัน ลิมิตของ f x เมื่อ x เข้าสู่ a หาค่าไม่ได้ โอเคนะ มันจะหาค่าได้เป็นอะไร เราต้องมาเช็คสองตัวนี้ก่อน โอเคปะเราไปต่อ หัวข้อถัดมาการหาลิมิตโดยการแทนค่าด้วยตาราง จริงๆมันยังคงยังคงพิจารณาเรื่องเมื่อกี้อยู่ สมมุติว่าเราดูโจทย์ โจทย์กำหนดให้เลย f(x) เท่ากับ x บวกหนึ่งจงหาค่าของลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งแต่ละทางทางซ้ายทางขวา แล้วก็ ขอพูดว่าทางลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งเฉยๆแล้วกัน มีค่าเป็นอะไรบ้างสามตัวนี้ ทีนี้เราก็ต้องคิดทีละตัวก่อนถูกไหมจะหาตัวขวาสุดได้คือเข้าใกล้หนึ่งเฉยๆเนี่ยพวกแกต้องไปคิดอะไรเข้าใกล้หนึ่งทางซ้ายกับเข้าใกล้หนึ่งทางขวา ถ้าหากว่ามันเป็นยังไงมันเท่ากันเข้าใกล้หนึ่งเฉยๆก็ตอบค่านั้น แต่ถ้ามันไม่เท่า ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งไอตัวเนี้ยมันก็เป็นยังไงหาค่าไม่ได้ ทีนี้เราก็มาดู ดูจากอะไรดูจากการดูที่ค่าของฟังก์ชันเลยยังไม่รู้จักการแทนค่ายังไม่รู้จักอะไรทั้งนั้นเรารู้จักแต่ตัวนี้ ตอนนี้ เราหาที่ x เข้าใกล้หนึ่งทางซ้ายก่อนดีกว่าเนาะสมมุติว่ามีหนึ่งอยู่มีหนึ่งอยู่ตรงนี้อ่ะหนึ่งอยู่ตรงนี้เป็นเส้นจำนวนหนึ่งอยู่ตรงนี้เนาะ x กำลังเข้าใกล้หนึ่งมาทางซ้าย จริงๆมันเขียนได้นี่ อืมแป๊บหนึ่ง ต้องอ๋ออ๋ออ๋อแป๊บแป๊บแป๊บเฮ้ย อ่าสมมติว่ามีเส้น อ่ะปากกาแบตหมดไม่เป็นไร ไม่เขียน อาทิตย์ลองชี้เอาดีกว่า x เข้าใกล้หนึ่งทางซ้าย f(x) จะเข้าใกล้อะไรแกก็ลองไปวิ่งมาดิเอา x ไปวิ่งมาวิ่งมาจากไกลๆเอาได้เฉย แป๊บนึงเด้อ ลบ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  ไม่เขียนไม่เขียนไม่เขียน ลองวิ่งมาจาก x ที่เป็นศูนย์ก่อนไหม x เข้าใกล้หนึ่งทางซ้ายเนี่ยมันมาจากไกลๆเลยมันมาจากอะไรลบแปดล้านก็ได้แล้วก็วิ่งมาลบยี่สิบ อ่าลบสิบลบหนึ่งอ่ะอันนี้เราขอเริ่มที่ศูนย์ x เป็นศูนย์ f(x) เป็นอะไรถูกไหมเรากำลังจะดูว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางซ้ายก็คือเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางซ้ายเนี่ย f(x) จะมีค่าเข้าใกล้อะไรเราก็ไปดูดิ x เข้าใกล้หนึ่งทางซ้ายเนี่ยเห็นไหมเรากำลังจะสร้าง x ให้มันเข้าใกล้หนึ่งมาเรื่อยๆทางซ้ายด้วยนะแล้วมาพิจารณาว่า f(x) มันเข้าใกล้อะไรแกลองแทน x เป็นศูนย์ก็ x เป็นศูนย์แทนลงไป f(x) จะตอบอะไรก็แทนลงไปที่อ่า f(x) ก็คือ x บวกหนึ่ง f ศูนย์ถูกไหมก็คือศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งตรงนี้ ไปดูถ้า x เป็น ศูนย์จุดห้า f ศูนย์จุดห้า ก็เป็นละ ศูนย์จุดห้า บวกหนึ่งก็คือ หนึ่งจุดห้า x เป็น ศูนย์จุดเก้า ก็ไล่ไปดิ f ศูนย์จุดเก้า ก็คือ ศูนย์จุดเก้า บวกหนึ่งก็คือ หนึ่งจุดเก้า เมื่อเราเริ่มเห็น เราเห็นว่าอะไร เมื่อ x ของพวกแกเข้าใกล้หนึ่งมากๆ f x ของพวกแกมันก็จะเริ่มเป็นอะไรเนี่ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเก้า หนึ่งจุดเก้า ก็จะยิ่งเข้าใกล้สอง เพราะฉะนั้นแกสามารถสรุปได้เลยว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางซ้ายเนี่ยคือเลขสอง โอเคเนาะ ไปดู ถ้า x มันเข้าใกล้หนึ่งทางขวาบ้างล่ะมันวิ่งมาเลย วิ่งมาไกลๆเลยทางขวาสักหนึ่งล้านแล้วก็วิ่งกลับมากลับมากลับมาให้เข้าใกล้หนึ่ง แต่เราขอเริ่มที่เลขเลขสองดีกว่าไหม เลขสอง x เป็น หนึ่งจุดห้า เป็น หนึ่งจุดศูนย์เก้า พวกแกจะลองเลขอะไรก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเลขนี้แต่ขอให้ตัวเลขท้ายๆให้มันเป็น x ที่เข้าใกล้หนึ่ง แต่มากกว่าหนึ่งก็คือเข้าใกล้หนึ่งทางขวา โอเคถ้า x เป็นสอง f(x) หรือ y มันจะเป็นอะไรก็คือสองบวกหนึ่งก็เป็นอะไรสาม หนึ่งจุดห้า ก็ หนึ่งจุดห้า ไปบวกหนึ่งก็เป็น สองจุดห้า เข้าใกล้อย่างนี้ไปเรื่อยๆลองลองแทนไปเรื่อยๆนะอันนี้ลองแทนกันเองเลย x เป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง f(x) จะกลายเป็น สองจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถ้าแกแทน x เข้าใกล้หนึ่งอีก หนึ่งจุดศูนย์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 หนึ่ง e f x ก็จะเป็น สองจุดศูนย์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 หนึ่ง อะไรสักอย่างนี่แหละเนาะ เพราะฉะนั้น สามารถสรุปได้ว่า เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางขวา f(x จะเข้าใกล้เลขสองถูกไหม สังเกตเห็นอะไรเห็นแล้วว่าลิมิตทางซ้ายกับลิมิตทางขวาเป็นยังไงกัน มีค่าเท่ากันพอเท่ากันปุ๊บตอบอะไรได้เลย นี่ ลิมิต บังเฮ้ย ลิมิตของ f(x เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งเฉยๆก็ตอบสองได้เลยโอเคไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะหาได้ค่าของลิมิต หาค่าได้และตอบเลขสองนั่นเอง ลองมาเปลี่ยนเมื่อกี้ดูจากตารางใช่ไหมเรามาดูจากกราฟกันดีกว่า แต่ก็ต้องวาดกราฟได้ถูกปะแต่เอาเป็นว่าไม่เป็นไรจะวาดกราฟได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวเราเราดูใกล้ๆกันอีกเฮ้ย โอเค เขาให้หาอะไรเขาให้ฟังก์ชันมาฟังก์ชันนี้ f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบหนึ่งส่วน x ลบหนึ่งจงหาค่าของสามตัวนี้ก็คือหาค่าของอะไรลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งในแต่ละทางและ x เข้าใกล้หนึ่งเฉยๆเพราะฉะนั้นไปหาก่อนเลยเข้าใกล้หนึ่งทางซ้ายกับทางขวา f(x) เข้าใกล้ตัวเดียวกันหรือเปล่าถ้าเข้าใกล้ตัวเดียวกันอีตัวนี้ตอบค่านั้นโอเคปะ สมมุติว่า ไม่อยากแทนค่าแล้ว ตัวอย่างเมื่อกี้คือการแทนค่าถูกไหมแต่ตัวอย่างนี้เราไม่อยากแทนค่าแล้ว เราอยากทำอะไร วาดกราฟ ถ้าวาดกราฟได้จบ เอาเป็นว่า กราฟจะให้มา ถ้าเป็นกราฟที่อาจจะวาดไม่ได้ง่ายเนาะ แต่โดยส่วนใหญ่พอเรียนวิธีต่างๆไปแล้ว เราจะไม่ใช้วิธีพวกนี้หรอก เราจะไปใช้วิธีแทนค่าเลยถูกป่ะไอ้พวกวิศวะที่เคยเรียนมาแล้วจะรู้เลยอ๋อลิมิตแทนค่าเลยปึ้ง โอเค เมื่อกี้เขาถามหาค่าเมื่อ x มีค่าเข้าใกล้หนึ่งไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายหรือทางขวาถูกไหมก็คือจะเข้าใกล้ทั้งสองทางแบบนี้มาชนกันหนึ่งอยู่ตรงนี้เนาะเข้าใกล้ปึ้ง f(x) จะเข้าใกล้อะไร เราวาดกราฟออกมาแล้วเป็นแบบนี้ ไปดูถ้า x เข้าใกล้หนึ่งทางซ้ายก่อนมาปึ๊บวิ่งมาเนาะเราไปเช็คค่า f(x) หรือค่า y ของเรา มันเข้าใกล้อะไร สมมุติ x เป็นตัวนี้ ไปเช็คที่ฟังก์ชัน ฟังก์ชันพลอตที่จุดจุดนี้มา เพราะฉะนั้นค่า y ของเราคือประมาณเท่าไหร่ดีเนี่ย อืม ประมาณหนึ่งกว่ากว่าถูกไหม สมมุติว่า x เป็นตัวนี้นะ ค่า y ก็จะเป็นหนึ่งกว่ากว่าต่อไปถ้า x ขยับมาทางขวาหน่อย เริ่มเข้าใกล้หนึ่งละ ค่า y ก็สูงขึ้น พวกแกเห็นไหมสูงขึ้น ก็เป็นหนึ่งกว่าๆอยู่ดี เริ่มเห็นว่าถ้า x เป็นศูนย์จุดใกล้ๆหนึ่งมากๆเลย ค่า y ก็สูงขึ้นไปอีก ก็จะเป็นจุดนี้ที่เป็น หนึ่งจุดแปด มั้ง ถ้า x เป็นอะไร อยู่แถวๆนี้เข้าใกล้หนึ่งมากๆทางทางซ้ายนะ ค่า y เป็นอะไร ก็ยิ่งสูงไปเลียดเลียดใกล้มากๆเลยกับเลขอะไร เลขสอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะได้ออกมา ตัวแรกเลยคืออะไร เดี๋ยว มันต้องซูมออก ก็คือเลขสองก่อน ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สองอ่าเข้าใกล้หนึ่งทางซ้าย ก็ตอบสองถูกไหม อีกอันนึง แนวคิดเดียวกัน ถ้า อ่ะ เดี๋ยวใช้นี้ ถ้า x มันเข้าใกล้หนึ่งทางขวาวิ่งมา ค่า y เป็นยังไงเด็กๆ เริ่มลดลงเรื่อยๆ ยิ่งเข้าใกล้หนึ่งทางขวามากเท่าไหร่ ค่า y ยิ่งลดมากเท่านั้น ยิ่งเข้าใกล้สองถูกไหม เพราะฉะนั้น อ่ะโทรศัพท์มานะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แหม มันออนไลน์อ่ะเนาะ อ้าว ลิมิตทางซ้าย ลิมิตทางขวา เข้าใกล้สองทั้งคู่ เพราะฉะนั้น ตอบอะไร ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งของฟังก์ชัน f เนี่ย ก็ตอบเลขสองเลย ถูกเปล่า โอเคนะ แม่เห็นไหมว่ามันเป็นรูปอะไร รูปยิ้มเนาะนะรูปยิ้ม อ่ะเด็กๆเดี๋ยว คลิปแรกก็ขอจบที่การหาลิมิตจากกราฟเนาะ ส่วน คลิปต่อไปเดี๋ยวก็จะตามมาเรื่อยๆแหละคลิปต่อไปก็จะเป็นเรื่อง ใช้ทฤษฎีบท ในการหาลิมิตได้แล้วอย่าง ถ้าเราคุณเอาพูดง่ายๆก็คือแกสามารถแทนค่าตัวเลขลงไปในฟังก์ชันได้ละในคลิปต่อไปแต่ตอนนี้เรารู้จักวิธีการหา สองวิธีถูกไหมก็คือจาก โดยการดูค่าของฟังก์ชันจากตารางดูพฤติกรรมมันปึ้ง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 มันเป็นยังไงกับอีกอันหนึ่งคือดูจากกราฟว่าเฮ้ยถ้า x เข้าใกล้ แบบเนี้ย ค่า y หรือค่า fx เนี่ยมันเข้าใกล้อะไร ตอนนี้เรารู้รู้จักแล้วเนาะลิมิตของฟังก์ชันโอเคนะ